เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย
ช่วง Scoop เอส เอ็ม อี สนับสนุนโดยสถาบันอาหาร คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เรามีอีกหนึ่งธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านปศุสัตว์และธุรกิจประมง นั่นก็คือบริษัทเกษมชัยฟาร์มกรุ๊ปจำกัด บริษัทที่ผลิตสินค้าตระกูลไข่ออกมา ภายใต้แบรนด์ KCF ที่มีอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปให้ผู้บริโภคได้ซื้อมาประกอบอาหาร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้นำธุรกิจที่ได้นำเอาตัวสินค้าหลัก นั่นก็คือสินค้าตระกูลไข่ ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้าเป็นต้น โดยแม่พันธุ์ไก่ที่มีหน้าที่ออกไข่จะมีช่วงอายุผลิตไข่อยู่ที่ หนึ่ง ปี และเมื่อถึงกำหนดในระยะเวลา หนึ่ง ปี จะนำไก่มาแปรรูปและแตกลายเป็นสินค้าใหม่ ได้แก่ ไก่ต้มน้ำปลา ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้ค้าที่สนใจนำไปต่อยอดการค้าขายได้ และโดยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของผู้บริหาร ที่ต้องการจะทำให้ธุรกิจเติบโตก้าวไกล จึงส่งบุคลากรเข้ารับการฝึกอบรมกับทางสถาบันอาหาร เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการอบรม มาต่อยอดพัฒนาธุรกิจและสินค้าให้เกิดประโยชน์ต่อเพิ่มมากขึ้น แนวทางในการดำเนินธุรกิจและการพัฒนาสินค้าจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปฟังคุณพรพันธ์สมยุรา กรรมการบริษัทเกษมชัยฟาร์มกรุ๊ปจำกัด พูดถึงรายละเอียดกันเลยครับ
จริงๆนะคะก็ต้องบอกว่าบริษัทเกษมชัยฟาร์มเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำเกษตรครบวงจรนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ แปรรูปเกี่ยวกับไข่ทั้งหมดแล้วก็เกี่ยวกับปลานะคะก็คือต้องบอกว่าจริงๆผลิตภัณฑ์ไข่ของเราเนี่ยเราเริ่มมาประมาณสามสิบเจ็ดปีแล้วนะคะก็คือเราทำตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำแล้วก็เรามีเป็นทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากตัวไก่ด้วยนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากเป็นไก่แก่ต้องบอกว่าเป็นไก่แก่ก็คือเป็นแม่ไก่ที่เราปลดแล้วนะคะตรงนี้เราก็นำมาทำเป็นไก่ต้มน้ำปลาด้วยแล้วก็ทำมาเป็นไก่ย่างนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ไก่แปรรูปต่างๆที่เรานำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะจริงๆต้องบอกว่าเราได้เข้าร่วมกับสถาบันอาหารก็คือเราก็เข้าเข้าไป search แล้วก็ได้รับการติดต่อนะคะจาก จากทางอินเทอร์เน็ตเลยค่ะแล้วก็ได้เข้าโทรศัพท์ติดไปติดต่อกับทางสถาบันอาหารนะคะต้องต้องบอกว่าตรงนี้เราก็ได้รับความร่วมมือในการที่มาพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าของทางบริษัทค่ะก็ต้องบอกว่าอย่างยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นตัวไก่ต้มน้ำปลานี้ที่เราได้รับการพัฒนาเข้ามาพัฒนานะคะจากสถาบันอาหารก็คือทำให้เราได้พัฒนาในเรื่องของอายุของ shelf life นะคะที่เก็บรักษาแล้วก็ในการพัฒนาทำให้เนื้อเนี่ยมันนุ่มมากขึ้นนะคะต้องบอกว่าในในบางส่วนเนี่ยคือเราอาจจะติดปัญหาอยู่ในการพัฒนาให้ถึงมาตรฐานของสากลนะคะหรือบางบางตัวในใน ต้องบอกว่า ในการเก็บรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตรงนี้เราก็ได้ความช่วยเหลือจากทางสถาบันอาหารเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของตรงนี้ สำหรับตัวไก่ต้มน้ำปลาใช่ไหมคะไก่ต้มน้ำปลาก็บอกว่าตรงตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราก็คือจะค้าค้าส่งให้กับเอเย่นน่ะนะคะไปไปจัดจำหน่ายกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ขายในห้างสรรพสินค้าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็คือมีทำในรูปแบบของคนที่สนใจอยากจะมีรายได้เป็นของตัวเองอยากจะทำอาชีพอิสระนะคะก็คือตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าติดต่อเราได้และเราก็คือเรา support ในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เองในรูปแบบร้านให้คำแนะนำสำหรับคนที่ต้องการทำธุรกิจในตัวนี้นะคะค่ะสำหรับท่านผู้ประกอบการอื่นๆนะคะที่อาจจะติดปัญหาในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือการพัฒนาสินค้านะคะเพื่อจะให้ไปสู่ตลาดสากลนะคะหรือว่าการที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีรูปแบบที่เป็นความเฉพาะทางในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะคะก็คือตรงนี้เราอยากจะแนะนำว่าทางสถาบันอาหารเนี่ยช่วยได้หรืออย่างอย่างเช่นนะคะอาจจะขอขยายความนิดนึงอย่างเช่นสมมติว่าเราเราทำในธุรกิจ ของน้ำอยู่บางทีเราอาจจะให้แบบกินน้ำแล้วรู้สึกสดชื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออันนี้อาจจะปรึกษาทางสถาบันอาหารได้นะคะ
ภายใต้ความมุ่งมั่นและพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้งในเรื่องของด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ การพัฒนาสินค้า การบริหารจัดการต้นทุน รวมไปถึงการวางแผนการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์ใหม่ ภายใต้ความมุ่งมั่นที่จะให้สินค้าใหม่ติดตลาด และยังสามารถจะสร้างอาชีพให้กับผู้ที่สนใจได้อีกด้วย สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อไปได้ที่สถาบันอาหารโทร ศูนย์ สอง แปด แปด หก แปด ศูนย์ แปด แปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอฟ ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย